จังหวัดอุตรดิตถ์แถลงข่าวการจัดงานมหกรรมการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยและอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์กรีนเพลส 2023 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 ที่ร้านอาหารเฮือนลับแล ถนนเขาน้ำตก ตำบลแม่พูล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยและอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์กรีนเพลส 2023 พร้อมด้วยนายวรเชษฐ์ ชาวเหนือเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวแทนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุตรดิตถ์ จำกัด ประชาคมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดอุตรดิตถ์ YEC หอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอลับแลภาคเอกชนประชาชนสื่อมวลชนร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้การจัดงานมหกรรมจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยและอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์กรีนเพลส 2023 มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและขยายโอกาสในการจำหน่ายสินค้าเกษตรคุณภาพเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐานสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรร้านอาหารซึ่งเป็นการส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงาน 12 เป้าหมาย โดยงานจะขึ้นในระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 สิงหาคม ณ บริเวณลานจอดรถหลังห้างสรรพสินค้าไฟเดย์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ภายในงานประกอบไปด้วยการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ 30 ล้าน การจำหน่ายอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัย 20 ล้าน และการสาธิต ปรุงอาหารจากเชฟชื่อดัง การจำหน่ายสินค้าเกษตรแปรรูปนิทรรศการการเกษตรอินทรีย์
ที่เรียกว่าอุตรดิตถ์กรีนเฟส 2023 ครับเป็นมหกรรมจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยครับเราเอาสินค้าที่มาจากการผลิตของเกษตรกรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัยของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับรวมถึงจับมือกับกลางทางปลายทางคือผู้ประกอบการทั้งหลายรวมถึงร้านอาหารทั้งหลายที่นำวัตถุดิบที่เป็นสินค้าที่ปลอดภัยเนี่ยไปประกอบอาหารนะครับ มีการจัดร้านประมาณ 50 ร้านค้านะครับจัดงานที่ลาน จอดรถด้านหลังห้างสรรพสินค้าไฟเดย์ครับระหว่าง 15 สิงหาคมถึง 20 สิงหาคม 2566 นี้มาท่านก็จะได้เห็นว่า วิถีในการรับประทานนะครับที่มาของวัตถุดิบต่างๆสินค้าเกษตรก็ไม่เฉพาะพืชผักเท่านั้นนะครับมีสินค้าด้านการประมงทั้งหลายสินค้าด้านปศุสัตว์ด้วยนะครับที่เกิดจาก ผลผลิตต่างๆในพื้นที่ของเรา มีการส่งเสริมให้มีคุณภาพดีทำไมต้องส่งเสริมครับ เพราะว่า สินค้าที่มีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ผู้บริโภคต้องการสินค้าที่กินแล้วปลอดภัย กินแล้วมีความอร่อย กินแล้วทำให้สุขภาพเขาดี เมืองเราเป็นเมืองที่ส่งเสริมให้เป็นเมืองผลไม้ที่มีคุณภาพเกษตรปลอดภัย สิ่งเหล่านี้เรานำเสนอเพื่อให้ผู้ประกอบการ ผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคได้มีความสุขครับ ผู้ผลิตก็ได้ผลิตสินค้าที่ดี วัตถุดิบที่ดี พืชผักที่ดี ปลาที่ดี เนื้อสัตว์ที่ดีนะครับ ผู้บริโภคก็ได้ทานของดีนะครับเขาแปรรูปมาหรือทานออกมาบางอย่างก็ทานสดๆนะครับ บางอย่างก็ต้องใช้การปรุง ซึ่งเขาจะนำมาแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ประมาณ 50 ร้านค้าในช่วง 5 วันนี้ครับ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 สิงหา ซึ่งขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงครับ มาเยี่ยมชมงานนี้นะครับท่านก็จะเห็นพัฒนาการของด้านอาหาร พัฒนาการของสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน